ฟ้าใหม่ละละนะน้อง สงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทน โยกเฮจ๊ะโทนปะโทนโทน ทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงาน สังคมชาวบ้านสิครานครึกครื้นเรื่องสงกรานต์กัน พอขวัญชื่นชื่น ฉลองวันคืน จนคืนเพลงคลาน ดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้น เชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
เอ้า เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันเถอะพี่ปะไร เอ้า เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันเถอะพี่ปะไร Here comes the Thai New Year, Songkran is here, we sing Thai tune. Hear the beat, โทนปะโทนโทน the hits, the feet dancing Songkran.
Enjoy the holiday, the game we play. Let us enjoy. Let Songkran come, have lots of fun. Let everyone come splash all day. Oh, what I say, my honey lady, let come and play Songkran. Let's sing this pretty song. Let's come รำวง and enjoy Songkran.
Let's sing this pretty song.
สงกรานต์ สงกรานต์ 人人喜笑颜开。
สงกรานต์ สงกรานต์ 艰难困苦不再。สงกรานต์ สงกรานต์ 阖家团圆欢乐。สงกรานต์ สงกรานต์ 亲朋好友相会。
普天共庆新年，万物共同辞旧岁，爱意互相传递，放下心中恩怨。
艰难困苦消失，生活流水顺畅。
Songkran, Songkran, partageons le bonheur.
Songkran, Songkran, plus jamais de malheur.
Songkran, Songkran, bonne fête de joie. Songkran, Songkran, famille, amis et moi.
Fêtons le nouvel an, oublions les mauvais temps, sourions Passants, aux grands et aux enfants.
Que s'efface la peine par l'eau fraîche arrosée.
นะโมสามจบ นะโมตัสสะ
ดูแลน้องๆ ลูก
ของยา ของยากิน
โอ้ โน โน แม่ค่ะ
ครับ สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ กินเยอะๆ จะได้โตไวๆ เรียนหนังสือเก่งๆ ครับ มา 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 น่าจะกินข้าวกันก่อนเนาะ ป้าจะได้นั่นลูก กินกัน ข้าวหุงข้าวรอแล้วนะ เอายาไอ้นั่นมาให้พี่ๆ เขาหน่อยลูก พวกน้ำมัน ถูกน้ำมัน ถูกอะไร อันนี้แก้เจ็บปวด แก้เคล็ด แก้ อ่ะ คนละสอง คนละชุด ครับผม อันนี้มาจากประเทศจีน ถ้าเวลาเป็นตุ่มเป็นอีหยังลูก ปวดแสบปวดร้อน หรือว่าถูกน้ำร้อนลวก ถูกกับน้ำมัน ถูกอีหยังพวกเนี้ย ที่มันแสบอะ แต่อันนี้แก้ปวด สเปรย์พ่นเลย ฉีด
ขอบคุณค่ะ หัวหน้าด้วย หัวหน้าด้วย
ไปกินข้าวกันนะลูกนะ พอไหมอ่ะ ครับ โอ้ย หนาเนี่ย
จริงนะครับ